มีบุญกุศลอย่างยิ่ง
มีบุญกุศลอย่างยิ่ง
ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาวัตนะ
เกิดศาสนา
คำสอนอมตะวาจา
คำสอนอมตะวาจา
นำพาพ้นจากทุกข์ได้จริง
นำพาพ้นจากทุกข์ได้จริง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ทำกุศลให้ถึงพร้อมนั่งขัดสมาธิ ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์
ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ปราศจากมลทิน
ปราศจากมลทิน
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
ต้องฟังให้ดีนะ ให้ทำจิตใจให้ใสสะอาด ปราศจากมลทิน
ปราศจากมลทิน
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
ความโลภโกรธหลงเป็นต้น
ความโลภโกรธหลงเป็นต้น
โลภมากทุกข์มาก
โลภมากทุกข์มาก
โลภน้อยทุกข์น้อย
โลภน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความโลภไม่มีความทุกข์
ไม่มีความโลภไม่มีความ
โกรธมากทุกข์มาก โกรธน้อยทุกข์น้อย
น้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์
ไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์
หลงมากทุกข์มาก
หลงมากทุกข์มาก
หลงน้อยทุกข์น้อย
หลงน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์
ไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์
รักมากทุกข์มาก
รักมากทุกข์มาก
น้อยทุกข์น้อย
รักน้อยทุกข์น้อย
ไม่มีความรักไม่มีความทุกข์
ไม่มีความรักไม่มีความทุกข์
ไม่มีที่เศร้าโศกเสียใจ
ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ
ความรักไม่เหมือนเมตตา
ความรักไม่เหมือนเมตตา
นำพาเราบริสุทธิ์
นำพาเราบริสุทธิ์
ยารักษาความโลภ
ยารักษาความโลภ
มันให้ทาน
มันให้ทาน
ยารักษาความโกรธ
ยารักษาความโกรธ
มันรักษาศีล
มันรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
ยารักษาความหลง
ยารักษาความหลง
มันเจริญ
มันเจริญ
สมถวิปัสสนา
สมถวิปัสสนา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความเพียร
ถ้าใจเรามีความเพียร
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสมาธิ
ถ้าใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
คนแบกโลกก็หนัก
คนแบกโลกก็หนัก
คนวางโลกก็เบา
คนวางโลกก็เบา
คนเมาโลกก็ทุกข์
คนเมาโลกก็ทุกข์
ผู้ไม่หลงโลก
ผู้ไม่หลงโลก
ได้ถึงพระนิพพาน
ไม่ถึงพระนิพพาน
คนเดินโลกสงสาร
คนเดินโลกสงสาร
ผู้รู้แจ้งสัจจะ
ผู้รู้แจ้งสัจจะ
แสวงหาทางนิพพาน
แสวงหาทางนิพพาน
คนเดินวนโลกสงสาร
คนเดินวนโลกสงสาร
แสวงหาแต่ทุกข์
แสวงหาแต่ทุกข์
แสวงหาแต่สิ่งสมมติ
แสวงหาแต่สิ่งสมมุติ
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ ต้องทุกข์ใจ
ก็ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย
ตาของเรานี่เหมือนงู
ตาเหมือนเราเหมือนงู
หูของเราเหมือนจระเข้
หูของเราเหมือนจระเข้
จมูกของเราเหมือนนก
จมูกของเราเหมือนนก
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ใจของเราเหมือนลิง
ใจของเราเหมือนลิง
เอาสติมัดติง
เอาสติมัดติง
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
จึงได้ถึงได้ถึงพระนิพพาน
นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโย
โหตุ
โหตุ
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
พระนิพพาน
พระนิพพาน
เป็นสุขอย่างยิ่ง
เป็นสุขอย่างยิ่ง
ดังนี้แล
ดังนี้แล
สาธุ กราบไหว้รอบ อะระหัง